ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งเป็ดไข่นะครับ เป็ดสาว นะครับ ซี พี Super นะครับ ที่ฟาร์มจักรินฟาร์มนะครับ ซึ่งเดิมก็จะเป็น ฟาร์มหมูนะครับ เป็นเล้าหมูขุนเดิมนะครับ ก็ พี่เขาก็เตรียมน้ำนะครับ ผสมวิตามิน ให้ละเรียบร้อยนะครับ มีน้ำผสมวิตามิน แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น รางอาหารก็ดัดแปลงมาจากเป็นรางหมูเดิม นะครับ ก็จะแบ่งอันนี้สองร้อยตัวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นคอกละ อ่าหกสิบห้า หกสิบห้า แล้วก็เจ็ดสิบตัวนะครับอันนี้พี่เขาสั่งรอบที่สองละ นะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ พอตอนเย็นก็จะเปิดให้ น้องเป็ดเดินมาฝั่งนี้ นะครับ ก็จะเป็นที่ ที่รังไข่ นะห้องไข่ ก็จะเปิดให้มา มาไข่ฝั่งนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นรังไข่ที่เตรียมไว้ นะครับ ก็จะปูรองด้วยฟางนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าพี่เขาปูอ่าไม่ใช่เป็นเป็นตะข่าย ตะข่ายมุ้งสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถกันนก กันนกได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ทำได้ดีมากๆนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาแชร์ให้ เพื่อนๆที่ หรือผู้ที่สนใจนะครับอาจจะมีเล้าว่างนะครับ ก็สามารถที่จะ ดัดแปลงได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็ดไข่เนี่ยก็เป็น เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้บินไม่ไม่ไม่ดื้อนะครับ ก็ กั้นคอกไม่ต้องสูงมากก็สามารถที่จะ เลี้ยงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นโซนด้านนอกนะครับ ก็จะเห็นว่ามี มุ้งเขียวนะครับ แล้วก็เอาไม้ระแนงมาติด ทาบไว้นะครับ ก็ เป็นวิธีการที่ง่ายแต่ดีครับ ใช้ได้ดี อันนี้เป็นเป็ดไข่ที่มาส่งรอบที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็ส่งวันที่ยี่สิบหกนะครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ครบเดือนพอดี นะครับ ก็ไข่มาแล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ หนึ่งเดือนไข่ก็ ถือว่าไข่ค่อนข้างตามมาตรฐานอยู่ นะครับ อืม ก็ถ้ากินอิ่มเขาก็จะไม่ค่อยร้องนะครับ อันนี้เขาพี่เขาก็ให้อาหารที่ ตามคำแนะนำนะครับ แล้วก็จะถ้าอาหารพอเขาก็จะไข่ได้ ตาม เกณฑ์มาตรฐานของสายพันธุ์ นะครับ แล้วก็จะ ให้ผลผลิตค่อนข้างจะสม่ำเสมอนะครับ จริงๆหลักการของสัตว์ที่ให้ไข่นะครับ ถ้าอาหารพอเขาก็จะ โดยสายพันธุ์เขาก็จะให้ไข่อยู่แล้วนะครับ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าให้อาหารน้อยจำกัดหรือว่าโภชนะไม่เพียงพอเขาก็จะ ไข่ลดนะครับ มีผลกระทบทันทีนะครับ ดังนั้นเรื่องอาหารเนี่ย สำคัญมากนะครับ นอกจาก สายพันธุ์แล้วนะครับ อาหารเรื่องการจัดการนะครับ ก็มีผลต่อการให้ผลผลิตไข่ ทั้งนั้นนะครับ ก็พี่เขาก็ดูแลค่อนข้างดีนะครับ มีมุ้งทุกหลังนะครับ มีน้ำสะอาดให้นะครับ แล้วก็พยายามอย่าให้มีสัตว์รบกวน นะครับ เพราะว่า เป็ดหรือว่าไก่พวกนี้เขาจะเซนซิทีฟมากนะครับ เขาจะเครียดง่ายเพราะเขาเป็น เพศเมียหรือเพศหญิงนะครับ ก็ จะตกไข่ทุกวันนะครับ ฮอร์โมนจะค่อนข้างสวิงนะครับ ดังนั้นจะ ไม่ควรรบกวนเขามากนะครับ ครับอันนี้เป็นด้านใน นะครับ ภายในก็ จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวอีกหน่อยเราจะพาไปดูที่โซน โซนรังไข่นะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนเย็นพี่เขาก็จะ ต้อนมาให้มานอนอยู่ฝั่งนี้ โดย จะติดไฟให้นะครับ กลางคืนก็ จะมีไฟส่องสว่างให้เขานะครับ แล้วก็จะมาเปิดเข้าคอกตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นโรงนอนหรือว่าห้องไข่นั่นเองนะครับ ซึ่งแห้งดีมากนะครับ อันนี้เป็นการจัดการที่ถูกต้องนะครับ ที่ดีมากนะครับ ถ้ารังไข่แห้งสะอาดแบบนี้นะครับ ไข่สะอาดแน่นอน นะครับ ไม่ต้องเช็ดให้เสียเวลานะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ